มีคิวงานคอนเสิร์ตพบปะแฟนๆทั่วประเทศยาวเหยียดเป็นหางว่าว สำหรับศิลปินขวัญใจมหาชน มนต์แคน แก่นคูน ที่กำลังมีอัลบั้มใหม่ มาเด้อฝันเอย ให้ได้รับชมรับฟังแน่นๆครบทั้ง 5 บทเพลง มีมาเด้อฝันเอย เป็นเกียรติหลาย หนีบ่ม้ม นางไอ่ของอ้าย และคิดฮอดหน้าฮ้าน แต่ละเพลงก็จะให้อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่าง และหลากหลาย เป็นอัลบั้มที่ครบรสอัดแน่นด้วยคุณภาพขั้นสุด งานนี้ เพื่อเป็นการตอกย้ำความอลังของอัลบั้ม มนต์แคนเลยชวนพี่น้องแฟนเพลง มาม่วน มาเซิ้ง มาซึ้งด้วยกัน นั่นคือการเปิดอัลบั้ม ครั้งแรกในรอบ 2 ปี กับเวอร์ชวลคอนเสิร์ต ลูกทุ่งแดนเนรมิต มาเด้อฝันเอย เป็นคอนเสิร์ตออนไลน์ที่มนต์แคนจัดเต็มทั้งเสียงร้อง ลีลาความสนุกไม่มีกั๊ก แฟนๆสามารถรับชมได้ฟรีทาง Facebook Grammy Gold GMM Grammy มนต์แคน แก่นคูน และ YouTube Grammy Gold Official อาทิตย์ 28 สิงหาคมนี้ เวลา 19.00 น. เป็นต้นไป นานๆจะมีแบบนี้ที แฟนๆจะพลาดได้ไง ว่าไหม ข่าวลูกทุ่ง ข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งเพจข่าวบันเทิง ลูกทุ่งยอดนิยมอันดับ